เราเห็นพระนารายณ์ทรงปืนนะฮะที่เป็นรูปรูปหล่อบรอนซ์อันนี้นะฮะ ทรงปืน บางคนบอกเอ๊ะเป็นธนูนี่ทำไมเรียกปืน สมัยก่อนเนี่ย เขาเรียกเอาอาวุธที่ใช้ยิงพุ่งออกไปเนี่ยว่าปืน ประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าคือเรื่องราวของผู้คนและสถานที่ ที่ผูกพันกันและกันผ่านกาลเวลา ยิ่งนาน ยิ่งประทับใจ
เวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง หกทศวรรษ ซีคอน
ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่อาคารหลังนี้ก่อนนะครับพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ด้านนอกพอดีเขาซ่อมแซมอยู่แต่ข้างในเข้าไปได้ก็เป็น ที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์รู้จักไหมฮะ ที่ วันสงกรานต์ก็จะออกมาให้คนรดน้ำนะฮะก็ถือเป็น พระสำคัญที่สุดองค์หนึ่งของของ
รถเข้าครับ
กรุงรัตนโกสินทร์นะวันนี้เราได้ทั้งวัดพระแก้วพระพุทธสิหิงค์เลย
เอารถออก
ก็ถือเป็นพระประจำวังหน้านะฮะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากข้างนอกก่อนแล้วกันอ่าพวกเราขยับมาตรงนี้นิดนึง อันนี้ก็คือภาพถ่ายเก่า นะครับเขียนว่าพระที่นั่งคชกรรมประเวศคชกรรมคชคชะก็หมายถึงช้าง นะครับก็คือตรงบริเวณนี้เราจะเห็นเขาสีแดงๆเห็นไหมฮะสีทอง นะครับ ก็คือตรงนี้เดิมคือเป็นที่ขึ้นช้าง ของ กรมพระราชวังบวรเราจะเห็นข้างหน้านะถ้าดูจากรูปเนี่ยจะมีคล้ายๆศาลาที่เขาเรียกพระที่นั่งคชกรรมประเวศ นะเป็นทรงปราสาทขึ้นไป อยู่ตรงไหนฮะตอนนี้ไม่มีละก็คืออยู่ตรงที่เป็น แท่นสีขาวฐานสีขาวเนี่ยเห็นไหมฮะ เดิมตรงนี้เป็นที่ตั้งของพระที่นั่งคชกรรมประเวศ เป็นยอดทรงปราสาทยอดทรงปราสาทนี่จะสร้างได้หรือจะมีได้เนี่ยคือต้องเป็นของพระมหากษัตริย์เท่านั้น แต่ทำไมวังหน้าเนี่ยซึ่งไม่ใช่วังของวังหลวงทำไมถึงมียอดปราสาทได้ ใครตอบได้เดี๋ยวซีคอนจะมีรางวัลใหญ่ให้อะไรนะ สถานะที่เท่ากษัตริย์จริงๆวังหน้ารองจากกษัตริย์แต่มีวังหน้าอยู่แค่องค์เดียวเท่านั้นที่เทียบเท่าพระมหากษัตริย์คือสมเด็จพระปิ่นเกล้า น้องชายของรัชกาลที่สี่ซึ่ง รัชกาลที่สี่สถาปนาให้เป็นเหมือนพระมหากษัตริย์องค์ที่สอง ดังนั้นเนี่ยในสมัยรัชกาลที่สี่เป็นกษัตริย์เนี่ย สมเด็จพระปิ่นอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็สร้างพระที่นั่งคชกรรมประเวศอยู่ตรงนี้นะฮะ
ไม่เป็นไรครับผมยังมีตอนนี้อยู่
ตรงฐานสีขาวเนี่ยแล้วก็
อันเล็ก
ใช้เป็นจุดขึ้นช้างนะฮะ
ๆอ๋อโอเคโอเคถ้าไม่ต้องการขอบพระคุณมาก
ตรงนี้เป็นที่เทียบช้างเสาเนี่ยนะฮะ แล้วพอมาถึงรัชกาลที่ห้าเนี่ย รัชกาลที่ห้ายกเลิกระบบวังหน้า เปลี่ยนไปเป็นการตั้งรัชทายาทแทนพระบรมโอรสาธิราชแทนนะฮะซึ่งเป็นระบบที่มาจนถึงทุกวันนี้ เพราะดังนั้นเนี่ยวังรัชกาลที่ห้าก็เลยสั่งรื้อ พระที่นั่งคชกรรมประเวศนี้ออก นะครับแล้วพอมาถึงสมัยรหก ก็มีการนายช่างเป็นสถาปนิกอิตาลีเป็นช่างอิตาลีแล้วกันนะฮะ ตอนนาเรลลี่ก็สร้าง เราเห็นพระนารายณ์ทรงปืนนะฮะที่เป็นรูปรูปหล่อบรอนซ์อันนี้นะฮะ ทรงปืน บางคนบอกเอ๊ะเป็นธนูนี่ทำไมเรียกปืน สมัยก่อนเนี่ย เขาเรียกเอาอาวุธที่ใช้ยิงพุ่งออกไปเนี่ยว่าปืน จะมีปืนไฟปืนไฟคืออะไรฮะ ปืนไฟก็คือปืนนี่แหละปืนยาว แล้วก็ปืนยา ปืนยาคือธนูเพราะหัวลูกศรธนูสมัยก่อนบางทีเขาจะอาบยาพิษ เพื่อให้ยิงไปแล้วเนี่ยมันตายแน่นอนนะฮะ ก็เลยเรียกพระนารายณ์ทรงปืนเดิมองค์นี้เนี่ยจะไปประดิษฐานที่เพชรบุรี พระราชวังบ้านปืนของรอสี่แต่พอ ทำเสร็จเนี่ยในที่สุดมาถึงต้นรัชกาลที่หก รัชกาลที่หกบอกเอาไว้ตรงนี้แทนแล้วกัน นะฮะเอามาเพราะว่าด้านหลังที่เคยเป็นพระที่นั่งเดิมเนี่ยถูกรื้อไปแล้วมันโล่ง รอหกก็เลยบอกงั้นเอามาตั้งไว้ตรงนี้นะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ ข้างหน้าท่านนี่ก็คือพระพุทธสีหิง องค์จำลอง นะฮะพระพุทธสีหิงในเมืองไทยเนี่ยมีหลายองค์นะฮะ ทุกองค์คือจำลองหมด นะครับ เป็นพระที่เราสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นตั้งแต่ ถ้าถ้านับอายุถอยไปก็สักสี่ห้าร้อยปีที่แล้วนะครับแถวเมืองเหนือแถวล้านนานะครับ องค์นี้ก็คือ มาถึงกรุงเทพเนี่ยก็ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง นะฮะคนที่นำลงมาก็คือวังหน้าสมัยรหนึ่งวังหน้าสมัยรหนึ่งก็คือกรมพระราชวังบวรสถานมงคล องค์แรกหรือวังหน้าพญาเสือคือน้องชายรหนึ่ง นะน้องชายรหนึ่งมีชื่อตัวว่านายบุญมารัชกาลที่หนึ่งมีชื่อตัวว่าอะไรฮะ ทองด้วง นะครับทองด้วงน้องชายชื่อบุญมาก็พระพุทธสีหิงองค์นี้เนี่ย วังหน้าก็นำลงมาแล้วก็มาไว้ที่นี่มาไว้ที่พระพระที่นั่งไอสวรรค์แห่งนี้นะฮะ ประเด็นก็คือว่าพระพุทธสีหิงที่มีอยู่ในเมืองไทยตอนนี้ที่เด่นๆเนี่ยที่นครศรีธรรมราชหรือที่เมืองเหนือหลายๆจังหวัดเนี่ยนะครับ ทำไมถึงเป็นองค์จำลองหมด มีคนบอกแล้วองค์ไหนองค์องค์จริงหมายถึงองค์ต้นแบบไม่มีนะฮะ เพราะว่าพระพุทธสีหิงเป็นพระที่อยู่ในตำนาน มาจากเอ่อเหมือนกับเป็นตำนานว่ามาจากลังกาอย่างงู้นอย่างนี้แล้วไอ้คัมภีร์โบราณที่เขียนขึ้นมาแล้วพูดถึงพระพุทธสีหิงเนี่ย เขียนถึงพระพุทธสีหิงแล้วก็มีเรื่องเล่าโอ้โหไปถึงสวรรค์อะไรมากมายเนี่ย ดังนั้น องค์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเขาตั้งแต่แรกก็เลยเรียกว่าองค์จำลอง จำลองจาก จินตนาการที่ศิลปินหรือช่างเนี่ยอ่านจากในตำนานพอเข้าใจไหมฮะ เขาก็เลยถือว่าเป็นคือคือต้นทางเนี่ยคือช่างไม่ได้คิดเอง แต่พออ่านตำนานที่พูดถึง คัมภีร์โบราณทั้งหลายเนี่ย ก็เลยสร้างขึ้นมาแล้วบอกนี่คือพระพุทธสีหิงจำลอง จำลองมาจากความคิดที่ อ่านจากในหนังสือในคัมภีร์แล้วก็จำลองออกมาเป็นรูปแบบเป็นรูปธรรมให้เห็น ดังนั้นพระพุทธสีหิงทุกองค์จึงจำลองหมด ไม่งงนะฮะ อ่า
องค์นี้เป็นองค์แรกใช่ไหมครับ
ไม่ทราบฮะว่าไหนองค์แรกนะครับเราเราไม่มีหลักฐานขนาดนั้นแต่พระพุทธทุกองค์ในประเทศไทย เดี๋ยวผมจะสอนดูพระง่ายๆนะฮะ จะมีพุทธลักษณะไม่เหมือนองค์นี้ หรือพูดกลับกันองค์นี้เป็นองค์เดียวที่ไม่เหมือนพระพุทธสีหิงองค์อื่น คือองค์อื่นเหมือนกันหมด องค์นี้ไม่เหมือนตรงไหนครับหนึ่งคือ เวลาเรามองหลักๆเนี่ยเราก็จะมองพระนะครับหนึ่ง ท่านประทับประทับแปลว่านั่งนะฮะ ท่านนั่งในท่าไหน อันนี้เขาเรียกสมาธิลาบ หรือขัดสมาธิลาบ ลาบก็คือขาสองข้างวางซ้อนกัน กับมันมีอีกท่าหนึ่งก็คือสมาสมาธิเพชร เพชรคือขัดกันนะฮะสอดเข้าไปขัดกัน ลาบคือวางซ้อนกันอันนี้อันที่หนึ่งสอง ดูท่าของมือพระหัตถ์ อันนี้อยู่ในท่าปางสมาธิ สมาธิคือเหมือนนั่งสมาธิ กับอีก ท่าหนึ่งที่ยอดนิยมเลยก็คือมารวิชัย มือซ้ายอยู่บนตักมือขวาวางบนหัวเข่าอันนี้เป็นท่ายอดนิยมมารวิชัยก็คือชนะมารนั่นเองเป็นท่าตอนตรัสรู้นะฮะ แบบนี้แล้วก็แบบนี้อันนี้เราคุ้นกันส่วนใหญ่พระก็จะเป็นแบบนี้ นะครับแต่นี่คือมืออยู่ในเขาเรียกปางสมาธิ ท่าขัดสมาธิลาบ ขาซ้อนกันแต่พระพุทธสีหิงองค์อื่น มืออยู่ในท่ามารวิชัย มารวิชัยแบบนี้ แล้วขาหรือนะครับอยู่ในท่าขัดสมาธิเพชร สมาธิเพชรคือขัดกันแบบนี้ ดังนั้นองค์นี้จึงเป็นพระพุทธสีหิงองค์เดียวที่ไม่เหมือนองค์อื่น แต่เรียกพระพุทธสีหิงเหมือนกัน ซึ่งเราไม่ทราบเหตุผลว่าเพราะอะไร นะครับแต่โดยท่าทางแบบนี้มือแบบนี้ ขาแบบนี้เหมือนกับพระแก้วมรกต อาจารย์บางท่านก็เลยเสนอใหม่ว่าเป็นไปได้ไหมว่านี่คือพระแก้วมรกตจำลองไม่ใช่พระพุทธสีหิง แต่ต้นทางที่มาเนี่ยอาจจะเรียกด้วยความเข้าใจผิด พอเข้าใจไหมฮะคือไปเรียกพระแก้วมรกตจำลองว่าพระพุทธสีหิงตามพระพุทธสีหิงองค์อื่นทั้งๆที่พุทธลักษณะไม่เหมือนกัน ท่าทางทั้งการประทับและการวางมือไม่เหมือนกันอันนี้ก็เราก็ยังไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงนะฮะ แต่โอเคแหละองค์นี้ก็เรียกกันมาจนถึงทุกวันนี้ตั้งแต่สมัยรหนึ่งว่าพระพุทธสีหิงนะครับ โอเคทีนี้ส่วนอื่นของพระที่นั่งองค์นี้นะครับเราก็จะเห็นงานจิตรกรรมที่ถือว่าคลาสสิกแบบ ไทยต้นรัตนโกสินทร์เลยนะฮะ มีใครจำโลโก้กรุงเทพสองร้อยปีได้ไหมใครทัน ใครใครเกิดทันกรุงเทพสองร้อยปีบ้าง ถ้าเราจะเห็นเป็นเทวดาสององค์นั่งหันหน้าเข้าหากันอยู่ในซุ้มก็เรียกซุ้มเรือนแก้ว แบบของเทวดาเอามาจากแบบของเทวดาที่อยู่บนจิตรกรรมฝาผนังอันนี้กลับไป search ดูในใน Google ก็ได้นะฮะโลโก้ รัตนโกสินทร์สองร้อยปีก็เป็นเทวดาสององค์นั่งหันหน้าเข้าหากันนะครับ แล้วก็ จิตรกรรมรายรอบก็จะเป็นเล่าเรื่องพุทธประวัตินะฮะที่นี่จะมีเรียกว่าจิตรกรรมที่สวยงามที่สุดที่หนึ่งที่ เรียกว่าระดับคลาสสิกของไทยแต่เป็นสมัยหลังมาคือหมายถึงรัตนโกสินทร์ละ ทีนี้มีคนบอกแล้วจิตรกรรมแบบนี้ถ้าเป็นก่อนรัตนโกสินทร์มีไหมก็มีฮะแต่มันแทบไม่ค่อยเหลือแล้วมันภาพพวกนี้ โดนความชื้นโดนอะไรเนี่ยสีมันจางหลุดลอกหมดนะฮะแต่ที่นี่ก็มีการอนุรักษ์เรื่อยๆนะฮะเพราะว่าเป็นเป็น เป็นของที่ยังใช้งานอยู่ไม่ได้ถูกทิ้งร้างนะฮะมีการอนุรักษ์มีการดูแลตลอดนะครับ โอเคก็อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ และพระพุทธสีหิงค์นะครับผมกับอาจารย์เส่งนิรุตโลหะรังสีก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ได้ติดตามรายการสองคนสองประวัติศาสตร์มาโดยตลอดนะครับ
ถ้ายังไงก็ตามนะครับ ฝากกดแจ้งเตือนกดกระดิ่ง กดติดตามกด subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับเราสองคนจะได้มีเรี่ยวแรงที่จะทำรายการดีๆอย่างนี้นำเสนอกับทุกท่านต่อไปครับเขามอนะฮะเขามอก็คือการจำลองภูเขาซึ่งอันนี้เนี่ย ในเมืองไทยถือว่าเป็นเขามอขนาดใหญ่แล้วนะฮะ